สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ เป็นการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเรามาดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับฉบับวันนี้ ก็คือเป็นการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนหลังจากที่มีการคาดการณ์ในส่วนของการเข้าสู่ฤดูร้อนมาหลายวันนะครับก็มีประกาศล่าสุดวันนี้ เดี๋ยวดูประกาศนิดหนึ่งนะครับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง การเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยพ.ศ. 2568 นะครับ ทั้งนี้ประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 โดยอุณหภูมิจะสูงสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนสูงขึ้นและ มีอากาศร้อน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย อย่างไรก็ตามบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่งและคาดว่าฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 ประกาศณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นางสาวสุกัญญานีย วินชาญนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ก็ถือว่าเป็นวันที่เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับก็ยึดถือประกาศฉบับนี้นะครับ สำหรับเกณฑ์เงื่อนไขของการเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ เกณฑ์การเข้าสู่ฤดูร้อนมีข้อมูลเป็นปัจจัย ที่ กำหนดนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเมื่อนะครับ 1. อุณหภูมิสูงสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนสูงขึ้นและมีอากาศร้อน 2. มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมนะครับ นั่นคือองค์ประกอบที่ทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการในเรื่องของ การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งถ้าดูในส่วนของตามลักษณะลม ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ได้แจ้งนะก็คือลมที่พัดปกคลุมกลายเป็น ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็เป็นลมใต้ที่พัดเข้ามานี่นะครับ ลมที่พัดโค้งขึ้นประเทศไทยตอนนี้โค้งลงมาแล้วก็โค้งกลับขึ้นไปเป็นลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งปกติก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถ้าเป็น หน้าหนาวหรือว่าในช่วงที่ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมา นั่นคือสัญญาณที่ แจ้งเตือนในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับที่ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ แนวโน้มอากาศร้อนในช่วง วัน2วัน4-5 วันข้างหน้านี้นะครับ อย่างวันนี้จะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ28 กุมภาพันธ์ พอวันที่ 1 มีนาคมเนี่ย อุณหภูมิจะเริ่มไต่สูงขึ้นครอบคลุมโซนทางด้านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในช่วงวันที่ 2 มีนาคมนะครับ อุณหภูมิเริ่มกระจายตัวในส่วนของอุณหภูมิที่ร้อนนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ 3 4 5 นะครับ 6 แล้วก็จับตาดูนะครับในช่วงนี้ ที่เป็นช่วงเรียกว่าหลายๆพื้นที่เริ่มหลายๆสำนักนะครับ เริ่มมีการแจ้งเตือนในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ ก็คือ ระหว่างที่อากาศร้อนจัดเนี่ยก็จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ ส่งผลทำให้ มี ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง ซึ่งเราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ถ้าดูจากแผนที่อากาศพื้นผิวจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้จะเห็นนะครับว่า ตัวหย่อม ความกดอากาศที่ปกคลุมประเทศไทยตอนนี้เป็นหย่อมตัว L ทั้งหมดก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าอากาศร้อนนั่นเอง ทั้งนี้เนื่องจากมวลอากาศเย็นซึ่งแผ่ลงมา 4-5 วันที่แล้วเนี่ยได้ถอยร่นขึ้นไปหมด ถอยร่นกลับขึ้นไปยังทางด้านตอนบน ส่งผลทำให้เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าดู ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับ ในส่วนของ คาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศใน 7 วันข้างหน้านี้นะครับ ในช่วงระหว่างวันตั้งแต่ 26 ที่ผ่านมาถึง 4 มีนาเนี่ย ในส่วนของ กรมอุตุได้แจ้งเตือนนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรตลอดช่วงสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ช่วงอากาศในช่วงแรกนะครับ วันที่ 26 ที่ผ่านมาถึงวันที่ 1 มีนาคมก็คือพรุ่งนี้เนี่ย ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แล้วก็ ในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วง 26 ถึง 1 มีนาคม ก็คือ 26 ที่ผ่านมาถึงพรุ่งนี้เนี่ย ยังมีโอกาสมีฝนนะครับ 10-20% ของพื้นที่ แล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้น ส่วน 2-4 มีนาก็เช่นกันนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ภาพรวม ทุกภาคของประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังมี <coughs> ขออภัยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ ในส่วนของลักษณะอุณหภูมิก็จะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้ ท่านผู้ชมที่ทำงานบริเวณ ที่โล่งแจ้งอาจจะต้องระวังในส่วนของ อากาศร้อนจัดนะครับอาจจะทำให้เกิดในส่วนของฮีทสโตรกนะครับ ก็อาจจะเป็นลม หรือว่าอาการขาดน้ำได้นะครับซึ่งก็จะมาคู่กับในส่วนของหน้าร้อน แล้วก็ถ้าคาดการณ์ในส่วนของ ตั้งแต่ช่วง วันที่ 28 นะครับก็คือวันนี้จนกระทั่งถึง วันที่ 6 มีนาคมนะครับเดี๋ยวดูนิดนึง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีลักษณะสภาพอากาศก็คือ 28 กุมภาพันธ์อุณหภูมิต่ำสุด 25 สูงสุด 37 นะครับ 1 มีนาเนี่ย 26 สูงสุด 37 สูงสุด 36 วันที่ 2 นะครับวันที่ 3 มีนา 36 วันที่ 4 มีนา 36 วันที่ 5 มีนาคม 37 องศาเซลเซียสแล้วก็วันที่ 6 มีนาคม 37 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ลมก็กลายเป็นลม ในวันนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ในวันที่ 1 มีนาคมเป็นลมใต้นะครับ แล้วก็ลมใต้นั่นคือ ในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าดึกๆนะครับ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียสนะครับนี่คือในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งประกอบไปด้วย นครปฐมนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครนะครับ มาดูในส่วนของ ทางด้านภาคกลาง อากาศร้อนนะครับ 37 ถึง 38 องศาโดยเฉพาะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่ 1 มีนาคมนี่ 38 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีเมฆ บางส่วนนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 6 มีนาคม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียสนะครับ ลมก็เป็นลมใต้นะครับมีกำลังแรงพอสมควร 14 ถึง 16 องศา 14 ถึง 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือในส่วนของภาคกลางซึ่งประกอบไปด้วยนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรี กาญจนบุรีสระบุรี แล้วก็ราชบุรีนะครับภาคกลาง ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ คาดหมายอากาศภาคตะวันออกประกอบไปด้วยนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมินะครับสูงสุดอยู่ที่ 37-38 องศาเซลเซียสและก็ที่สำคัญมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ประมาณ 10% ของพื้นที่แล้วก็วันที่ 6 20% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงวันที่ 4 มีนาเป็นต้นไป 38 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส ในส่วนของลมเนี่ย ก็จะเป็นลมใต้นะครับ ในวันที่ 2 มีนาเป็นลมใต้ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พอวันที่ 5 มีนาคมเป็น 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนบนนะครับไปดูภาคเหนือตอนบน เชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ ในวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝน 10% ของพื้นที่ที่เหลือก็คือไม่มีโอกาสเกิดฝนแล้วนะครับก็คือ 0% อุณหภูมิสูงสุด 37-38 องศาเซลเซียส โดยช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 มีนาคมมีโอกาสแตะ 38 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดยังคงมีอากาศหนาวเย็นได้ในบางพื้นที่นะครับ 18-19 องศาเซลเซียส โดย 2 3 4 นะครับ 18 องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคเหนือนี่แปลกลายเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ความเร็วลม 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับ มาดูภาคเหนือตอนล่างอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรนะครับ ในวันนี้มีโอกาสเกิดฝน 10% นะครับที่เหลือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึงวันที่ 6 มีนาคมไม่มีฝนนะครับ ลักษณะอากาศสูงสุดอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 ถึง 38 องศาเซลเซียส แล้วก็ต่ำสุด 20 ถึง 23 องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้ 20 องศาเซลเซียส ในส่วนของลมเป็นลมใต้นะครับลมที่พัดปกคลุมทางด้านภาคเหนือตอนล่างเป็นลมใต้ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผลกระทบผลฝุ่นก็คือปานกลางนะครับสีเหลืองนะครับนี่คือ ทางด้าน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับไปดูบึงกาฬหนองคายเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิ เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี่แดดร้อนจัดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ทำงานกลางแจ้งต้องเตรียมระวังฮีทสโตรกนะครับอุณหภูมิสูงสุดมีโอกาสแตะ 40 องศาในช่วงวันที่ 3 4 5 มีนาคมนะครับ 40 องศาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังอากาศร้อนจัดนะครับโซนทางด้านภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนบนอุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมวันนี้กับพรุ่งนี้ยังเป็นลมตะวันออกส่วนตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมจนถึงวันที่ 5 มีนาคมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็วันที่ 15ขออภัยนะครับวันที่ 6 มีนาคมเป็นลมตะวันออกจับตาดูตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมช่วงคืนของวันที่ 6 มีนาคมนะครับอาจจะมีในส่วนของ พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับต่อเนื่องเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ ไปดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหาร นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝน 10% ของพื้นที่แล้วก็วันที่ 2 3 4 5 ไม่มีฝนนะครับมีเมฆบางส่วน แล้วก็วันที่ 6 มีนาคมมีโอกาสเกิดฝน 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 32ถึง37 องศาเซลเซียสนะครับ ก็อุณหภูมิสูงสุดต่ำกว่าทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ต่ำสุด 23ถึง27 องศาเซลเซียส ในส่วนของลมที่พัดปกคลุมวันนี้ลมตะวันออกนะครับ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พรุ่งนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้วันที่ 2 มีนาคมเป็นลม ใต้นะครับวันที่ 2 มีนาคมเป็นลมใต้ แล้วก็ พอวันที่ 3วันที่ 3 วันที่ 4 นะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ วันที่ 5 วันที่ 6 เป็นลมตะวันออกน่าสนใจนะครับทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยลักษณะลมมี ความแปรปรวนสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังอันตรายที่เกิด อาจจะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้นะครับ ไปดูในโซนภาคต่อไปนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกแบ่งเป็น2ตอนนะครับตอนล่างกับตอนบน ตอนบนก็คือ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ขออภัยนะถึงสุราษฎร์ธานีในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับก็คือวันนี้ มีโอกาสที่จะเกิด ฝนประมาณ 20% ของพื้นที่ แล้วก็พอพรุ่งนี้วันที่ 1 2 3 4 5 6 มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับในส่วนของอุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส แล้วก็ ทิศทางลมนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสทิศทางลมกลายเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะครับ กลายเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ในส่วนของทางด้าน ภาค ใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับมีโอกาสเกิดฝนอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างซึ่งประกอบไปด้วยนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝน 10% ของพื้นที่ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึง วัน ที่ 6 มีนาคมนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 มีโอกาสที่จะเกิดฝน 10% ของพื้นที่ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส ในส่วนของลมนะครับทิศทางลมเป็นลมตะวันออกทั้งหมดนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ พอวันที่ 2 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ 3 4 5 6 เป็น 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือทางด้านภาคใต้ฝั่ง ครับตะวันออกตอนล่างไปดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล ในส่วนของเมฆนะครับมีเมฆเยอะ แล้วก็ ไม่มีฝนนะครับตามการคาดการณ์อุณหภูมินะครับสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ทิศทางลมนะครับวันนี้พรุ่งนี้ก็กลายเป็นลมตะวันออกทั้งหมดนะครับ จนถึงวันที่3มีนาคม 12-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พอวันที่10วันที่4 5 6 กลายเป็นลมตะวันตก เฉียงเหนือนะครับที่พัดเข้ามาโอกาสเกิดฝนนะครับ 10% นะครับแล้วก็ ตั้งแต่วันที่4มีนาคมเป็นต้นไปมีโอกาสเกิดฝน 20% ของพื้นที่นะครับ นี่คือในส่วนของลักษณะการคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่6มีนาคมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อุณหภูมิก็จะร้อนจัดนะครับก็เดี๋ยวดูที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ประมาณวันที่4ที่5นี้นะครับ โซนทางด้านอีสาน ภาคอีสานตอนบนเนี่ยมีโอกาสที่จะแตะ40องศาเซลเซียสได้เดี๋ยวไปดูนะครับตรงจุดไหนบ้าง ตรงนี้จะเห็นหลายพื้นที่นะครับ38องศาเซลเซียส แล้วก็ เฉลี่ย36 37 38องศาเซลเซียสนะครับ โซนโคราชตรงนี้มีทะลุ40แน่นะ39องศาเซลเซียสนะครับนครราชสีมา ต้องระวังนะครับในช่วงนี้39องศาเซลเซียสมีโอกาสแตะ40นะครับโคราชเนี่ย นี่คือวันที่5อุณหภูมิแล้วก็อินบุรีตรงนี้นะครับสิงห์บุรีนี่แตะ40องศาเซลเซียส สรรคบุรีนะครับ40องศาเซลเซียสชัยนาทนะครับตรงนี้ ท่าช้าง40องศานะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของอากาศร้อนจัดนะครับ ในช่วง วันที่ วันนี้วันพุธที่5นะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงวันพุธที่5อุณหภูมิจะไต่สูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูวันที่4นะครับวันอังคารที่4ช่วงประมาณบ่ายๆนี้นะครับ ส่วนทางด้านอีสานก็ร้อนหนักนะครับตรงนี้38 39 องศาเซลเซียส ชัยภูมิ38แล้วก็นครสวรรค์นี่38นะครับ พระนครศรีอยุธยา38องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะไต่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ระวังในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ทำงานในบริเวณกลางแจ้งนะครับอาจจะทำให้เกิดในส่วนของฮีทสโตรกได้ ในช่วงวันที่6นะครับก่อนที่มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปะทะเนี่ย โซนอีสานบางจุด38 39 องศานะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็ มีอากาศอุณหภูมิมีโอกาสที่จะแตะ 40 องศาเซลเซียสได้ ก็จะส่งผลทำให้ อากาศร้อนจัดนะครับในช่วงนี้แล้วก็ที่สำคัญจับตาดูช่วงวันที่ 7 นะครับท่านผู้ชมดูวันที่ 7 จะเห็นว่า วันที่ 7 เนี่ยมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับเกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับตรงนี้ จะเห็นว่าวันที่ 7 ช่วงบ่ายเนี่ยอากาศลดลงนะครับจาก 30 กว่าเหลือ 20 กว่านะครับลดลงไปประมาณ 10 องศาเซลเซียส ที่สำคัญก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์กันต่อว่า มันจะเกิดเมื่อไหร่แล้วก็พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดบ้างนะครับส.เกษตรวันหยุดก็จะอัปเดตโมเดลให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลล่าสุดวันนี้นะครับมาแชร์กับท่านผู้ชม ในเรื่องของการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการจริงๆก็มีการคาดการณ์มาหลายวันแล้ว แต่วันนี้ เริ่มเข้าสู่อย่างเป็นทางการก็คือมีประกาศอย่างเป็นทางการย้ำว่า สัญญาณก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลมที่พัดปกคลุมเนี่ยเปลี่ยนเป็น ลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้นะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับทำให้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ